สวัสดีครับ สถาบันอิสราเป็นองค์กรที่ทำงานด้านธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นทางด้านแรงงานและแรงงานข้ามชาติ เชื่อไหมครับว่าทางสถาบันอิสรายังคงพบกรณีการทำร้ายร่างกาย และการใช้วาจาที่ไม่เหมาะสมในที่ทำงาน ทั้งในประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย การใช้ความรุนแรง เป็นประเด็นที่ทั้งผู้ค้ารายใหญ่และผู้ค้ารายย่อยต่างให้ความสนใจมากขึ้น และเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องจัดการอย่างเหมาะสม เพื่อที่ธุรกิจจะยังคงสร้างแรงดึงดูดในทางการตลาด ทั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าการใช้ความรุนแรงเป็นการละเมิดกฎหมายอาญาในประเทศไทย นั่นหมายความว่าการทำร้ายร่างกายเป็นการละเมิดกฎหมายอาญาของประเทศไทย โดยมีโทษจำคุกหรือปรับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไร ไม่ว่าจะบนท้องถนนหรือในที่ทำงาน ถ้าใครมาทำร้ายร่างกาย เรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งตำรวจ การทำร้ายร่างกายถือเป็นอาชญากรรมไม่ว่าจะร้ายแรงขนาดไหนก็ตาม และหลักจริยธรรมของภาคธุรกิจได้กำหนดการห้ามทำร้ายร่างกายไว้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ดี กรณีของการทำร้ายร่างกายในที่ทำงาน รวมถึงโรงงานขนาดใหญ่ที่ป้อนสินค้าให้กับตลาดในระดับระหว่างประเทศ มีหลายครั้งที่ทางสถาบันอิสราพบกรณีของการที่หัวหน้างานทำร้ายร่างกาย ด่าทอ ขึ้นเสียง และเรายังพบมาตรการการลงโทษทางร่างกายจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล ทางภาคธุรกิจจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ ทางสถาบันมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เป็นระบบเป็นมืออาชีพและรวดเร็ว ดังนี้ครับ ในประการแรก ต้องมีความชัดเจนว่ามีมาตรการทางวินัยในการจัดการกับประเด็นปัญหาการใช้ความรุนแรง และมีการสื่อสารไปยังลูกจ้างอย่างชัดเจนและทั่วถึงในภาษาของลูกจ้าง ประการที่ 2 ต้องมั่นใจว่ามีระบบร้องเรียนหรือระบบของฝ่ายบุคคลในการจัดการกับปัญหา มีการสืบสวนข้อเท็จจริงที่มีลักษณะปลอดภัยต่อลูกจ้างที่เข้ามาใช้ระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องไม่มีการโต้ตอบจากหัวหน้างานต่อลูกจ้างที่มาใช้ระบบ นอกจากนี้ระบบจะต้องมีประสิทธิภาพ เพราะถ้าหากลูกจ้างพบเห็นหัวหน้างานรอดพ้นจากความผิด โดยไม่ได้รับการลงโทษอะไร ลูกจ้างจะรู้สึกไม่ปลอดภัยและไม่มั่นคง หากอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการความช่วยเหลือในการจัดการกับปัญหานี้ในที่ทำงาน ติดต่อมาที่สถาบันอิสราได้เลยครับ และหากมีข้อสงสัยทางด้านสิทธิแรงงาน หรือข้อร้องเรียนทางด้านแรงงาน ติดต่อสายด่วนของเราได้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมงที่ 1800 010 182 เราพร้อมเปิดรับสายทั้งทางลูกจ้าง นายจ้าง ตัวแทนจัดหางาน หรือผู้ที่สนใจในเรื่องของธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย